ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมแหมวันนี้
<laughs> จำใส
ก็ ใกล้เข้าแห่งฤดูกาล
มันเข้ามานานแล้วมั้ง
ใกล้ฤดูกาลสงกรานต์นี่บรรยากาศต้อนรับเทศกาล
โอ้โห เมื่อวานก็ เหมือนฝนจะตกนะแต่ก็ไม่ตก
ครับผม อ่า
นะครับบ้านเราก็ยังร้อนกันต่อไปแต่ก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องทางภาคเหนือนะเชียงใหม่ลำปางนะ
ครับ เชียงใหม่เนาะโอ้โห
โอ้โหหนักเลยลูกเห็บนะช่วงนี้ก็ อากาศร้อนแบบผิดปกติพี่
ใช่ใช่ใช่
เรื่องพายุฤดูร้อนเรื่องอะไรก็ ใครมีบ้านมีอะไรก็ดูแลนะครับเดินทางไปไหนก็ตรวจสอบเช็คสภาพอากาศกันด้วยนะครับเดินทางปลอดภัยกันนะ
ครับผม ช่วงนี้ก็
ครับ
อากาศเปลี่ยนเนาะกลางวันจะร้อนเอ้ย
ใช่กลางวันร้อนจัดเลย
กลางวันบ่ายเช้าอาจจะอากาศเย็นๆหน่อย
ร้อนจัดเลย ใช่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 
ครับผม อ่า
เนี่ยเสียงเปลี่ยนเลยผม
ครับ
ใช่ไม่ใช่แล้วไปงานบวชงานแต่งร้องคาราโอเกะเยอะ
นึกว่าอากาศเปลี่ยนที่ไหนได้ <laughs> จัดเพียว
<laughs> เดียว
<laughs> ครับ
โถ
วันนี้ AM assets ของเราก็ พามาชม บ้านสวยๆ
ถูกต้อง
อีกเช่นเคย
ครับ
ครับ
ก็หลังนี้ก็เป็นมือสองนะแต่
ครับผม
สภาพนี่เดี๋ยวพาเข้าไปดูในมือหนึ่งเลย
ครับ
สภาพนี้ กริปนะสภาพสวยมากๆเลยแต่เป็นบ้านมือสองแต่คุณได้สภาพมือหนึ่ง
ครับผม อ่า
แล้วก็ราคาเนี่ย
ครับผม
เหมาะมากๆเลยวันนี้เราพามาดูอะไรพี่โย
อ่า วันนี้เราพามาชมบ้านเดี่ยวนะครับ
ครับ
2ชั้น ตั้งอยู่ที่ชุมชนเรียกว่าบ้านหนองคำฮ้อยแต่ว่าอันนี้เป็นชุมชน ม่อนสันติสุขไหมเอ๊ะ
หนองคำห้อยตรงนี้
หนองคำฮ้อยตรงนี้หนองคำฮ้อยเป็นชุมชนหนองคำฮ้อยอยู่ที่ตำบลท่าเสา
หนองคำห้อย ใช่ ถูกต้อง
ครับผมก็ เข้ามา อ่า
หมู่บ้านจัดสรรหลายๆโครงการนะไร่ลุงลังครัวแม่แห้งซอยเนี้ยซอยที่ถัดกันเข้ามาแหละก็จากถนนเส้น
หมู่บ้าน อ่า ครับผม
ไป เส้นอีเจมีเนี่ยที่เราจะไปตัว ลับแลเนี่ย
ครับ
ก็จากวัดอรัญจากแยกไอ้นั้นมาดีกว่าสักประมาณ1 กิโล
อ่า
อยู่ทางขวามือนะครับก็เลยไอ้ตรงสี่แยก
ครับผม
บายพาสใหม่เนี่ยมาสักประมาณ500 เมตร
อ่า
นะครับ
ครับผม ก็อันนี้ก็ เข้ามาจากต้นซอยนิดเดียวอ่า
นิดเดียวนิดเดียวแล้วก็โซนนี้ก็หมู่บ้านจัดสรรนะ
ก็ ครับหมู่บ้านจัดสรรเยอะก็โครงการนี้ก็เต็มหมดแล้วครับก็
ถูกต้อง
เข้าอยู่
โอ้
กันแทบทุกหลังละ
ใช่บริษัทเราเมื่อ10
ครับผม
ปีที่แล้วเนี่ยโซนนี้ไม่มีอะไรนะครับ
ครับผมเป็นที่ดินเปล่าใช่
ป่าเป็นที่ดินเปล่าเมื่อก่อนนั้น
เมื่อก่อนที่ดินยังราคาแค่ตารางวาละ3,000
ดู ใช่ก็อันนี้เมื่อสักเกือบ10
3,000กว่าบาท
ปีที่แล้วแต่ก็ดูครับ
ครับผม
ผ่านมาแค่ไม่กี่ปีนะ
อ่า
ตอนนี้ ในซอยนี้นี่กลายเป็นหมู่บ้านจัดสรรหมดแล้วผมนึกบอกว่ามัวแต่เล็งเนี่ยไม่ได้นะเพราะราคาด้วยราคาด้วยค่าทำเลด้วยอะไรเนี่ยมันขึ้นตลอด
ใช่ ขึ้น ครับผม
นะครับมาพี่โอขอรายละเอียดแปลงนี้หน่อยฮะ
ครับผมก็ พามาชมบ้านเดี่ยว2ชั้นนะครับ
ครับ
เป็นบ้านเดี่ยว3ห้องนอน3ห้องน้ำนะครับปลูกบนเนื้อที่ 89.4 ตารางวานะครับ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยนี่บอกเลยว่าเยอะมากๆ กับเนื้อที่ใช้สอยภายในบ้านเนี่ยอยู่ประมาณ 210 ตารางเมตร
โอ้โห210 เลยเหรอ
ถือว่าเยอะนะครับผม
เยอะนะ
เยอะมากครับ
แล้วก็บ้านก็แทนใดชอบสไตล์โมเดิร์นนะ
ครับผม
หลังนี้เรียบหรูมีสไตล์แล้วก็
อ่า
คนชิคๆเขาอยู่กัน
อ่า
ระเบียงใหญ่ๆ
ครับผม
นะครับตัดด้วยกระจกสวยๆนะใครชอบบ้านสไตล์โมเดิร์นนะครับหลังนี้น่าจะตอบโจทย์
ครับผม
ของใครที่กำลังหาอยู่
ก็วันนี้ขออนุญาตถือมือถือ เพราะว่าเราจะไลฟ์ทาง TikTok เนี่ย
โอ้ TikToker นะฮะ
TikTok ก็พาให้
ก็
แฟนชาว TikTok ได้ชมบ้านสวยๆกันบ้างนี่ครับผม
ใช่ ก็เดี๋ยวก็นี้กำลังหาอุปกรณ์ให้พี่โยอยู่
ใช่
<laughs> เดี๋ยวขอนิดนึงก็อย่างที่บอกครับก็ฝากขายกับ AM assets ก็ทุกช่องทางในการตลาดนะ
ครับผม
ก็ยินดีทุกท่านที่ท่านใดที่กำลังจะขายบ้านขายที่ดินเรามาช่วยดูแลให้มาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาน้องเบสเดี๋ยวเราพาไปดูหลังนี้กันเลยนะครับ
ครับผม ครับผม
ก็หลังนี้ก็ เป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นครับเดินเข้ามาก็เจอกับ
ครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว
ใช่
TikTok เลยนะครับนี่วันนี้
นี่มาเลย
message ของเราพามาชมบ้านนี่
มาแล้วครับ
สวยๆ
นี่เลยเดินมาก็เจอกับเป็นใช่ประตูเหล็กเนื้อที่เท่าไหร่เนี่ยพี่โยกว้างดูกว้างมากๆเลย
ครับผม ประตูเหล็ก เนื้อที่ 89.4 ตารางวา
89.4 ก็เกือบ 1งานนะ
ครับผม
รูปแปลงเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสสีสวยเลยนะ
ครับ เป็นบ้านทรงโมเดิร์น
โมเดิร์
โมเดิร์น
น
ครับผม
ก็ได้เป็น ประตูเหล็กนะ
ครับ
สวยๆมากว้างขวางนะครับจอดรถได้ ถ้าฝั่งนี้ก็2คันฝั่งนี้1ฝั่งนี้อีก2คันแนวยาวอาจจะเป็นรถเล็กหน่อยฝั่งนี้รถใหญ่ได้เลยสบาย
ครับผม
3-4 คันในตัวบ้านเนี่ยสบายมากๆนะครับเดินเข้ามาเจอโรงจอดรถก่อนเลย
ครับ
นะครับ
ก็ สวัสดีเพื่อนชาว TikTok วันนี้พามาชมบ้านที่อุตรดิตถ์ครับ นี่บรรยากาศน่าอยู่ครับผม
มาแล้วครับเดินเจอโรงจอดรถมาครับด้านฝั่งขวามือเดี๋ยวเราพาเข้าไปตรงฝั่งหน้าบ้านฝั่งขวามือกันได้เลย
ครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนหน้าบ้านเนาะเข้ามาเจอลานจอดรถเลี้ยวซ้าย
ใช่ ตรงนี้เขาคงทำไว้เอาไว้ทำสวนนะเอาไว้แบบปลูกต้นไม้อาจจะเป็น
ส่วนตรงนี้ก็ ปลูกต้นไม้เนาะ
ถ้างั้นก็เป็นไม้ดอกก็ได้เป็นพวก กระบองเพชรพวกอะไรเงี้ยผมว่าสวยนะเพราะตัวบ้านเป็นโมเดิร์น
ครับผม ครับผม
นะครับก็ กว้างขวางครับเดินเข้ามาเจอเป็นปูด้วยกระเบื้องนะครับเป็นแบบกันลื่นนะฮะลายหินอ่อน
กันลื่นหินอ่อน
ใช
สีเข้ากับตัวบ้านเนาะออกฟ้าขาว
่ ถูกต้องถูกต้อง ต้องเลย
นี่
นะครับเจอกับประตูหน้าบ้านเดี๋ยวผมขออนุญาตถอดรองเท้านะ
ครับผม
ประตูหน้าบ้านเป็นสไลด์
สไลด์บานสไลด์
โอ้สวยนะครับ ให้ไว้สูงนะครับเป็นบานสูง นะครับมาพาเข้ามาดูในตัวบ้านครับพี่โย
โอ้โหตัวบ้าน
โอ้เดี๋ยวเราเริ่มชั้นหนึ่งกันก่อนเลย
ครับ
เดินเข้ามาก็เจอกับห้องรับแขกห้องที่หนึ่งแล้วกันเนาะ
ถือว่าเป็นห้องโถงกว้าง
กว้างครับห้องโถงกว้างเลยพื้นก็ปูด้วยกระเบื้องแกรนิโต้สีขาวนะครับ
ครับผม
เนี่ยอย่างที่ผมบอก มือสองนะฮะแต่คุณได้สภาพมือหนึ่งนะ ยังไม่ได้แกะพลาสติกเลย
ครับผม
โย
ก็ถือว่ายังไม่ได้เข้าอยู่เลย
ใช่ เจ้าของทำไมเจ้าของขายพี่โยตอนนี้
ก็ตอนแรกอ่ะเขาซื้อไว้แล้วคราวนี้เหมือนแบบว่า เปลี่ยนจะซื้อไว้ให้ลูกแล้วคราวนี้เนี่ยเปลี่ยนใจ
อ๋อแล้วก็มีเปลี่ยนแผน
เปลี่ยนใจแล้วคราวนี้ก็ มีคนมาซื้อต่ออีกครับผม
อ๋อก็คือเปลี่ยนมีการเปลี่ยนแผนกันนิดหน่อยก็คือซื้อแล้วล่ะกล่าวว่าตอนแรกกล่าวว่าจะซื้อไว้ให้ที่บ้านที่ครอบครัวแต่ก็มีการเปลี่ยนแผนกันนิดหน่อยก็เลยไม่ได้เข้ามาอยู่นะ
ครับผม ซื้อไปแล้ว ใช่ ครับผม
ประวัติบ้านดีครับคุณได้บ้าน
ครับ
มือสอง ราคามือสองแต่สภาพเนี่ยผมว่าบอกเลยว่าแทบจะเป็นมือหนึ่งแล้ว
ครับ
ยังไม่เคยดูจากสภาพนี่ยังไม่มีใครเข้ามาอยู่เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ ก็ถัดจากห้องโถงห้องรับแขกที่เราเข้ามานะครับแล้วเดินเข้ามาด้านในก็จะเป็นห้องแบบว่าเป็นครัวนะ
นะครับ ครับ ครับโอ้นี่เดี๋ยวอธิบายก่อน
ครับผม ครับ
พื้นเป็นแกรนิโต้สีขาวนะครับผนังเป็นสีขาวมีไฟเป็นระบบ LED นะข้างหลังนะหลังนี้ฝ้าเป็นเล่นระดับเป็นสไตล์โมเดิร์นเลยนะครับมีการเล่นระดับไว้ให้นะครับ นี่ มาก็จะมาพอพ้นจากห้องรับแขกก็จะเป็นโซนในห้องครัวนะครับตัวนี้ก็จะมีเป็น เคาน์เตอร์ครัวนะครับเป็นบิวปูนนะครับพร้อมตัวซิงค์ล้างจานเป็นแบบ2หลุมนะ
เคาน์เตอร์ เป็นเคาน์เตอร์ ครับ
แล้วก็ top ด้านบนด้วยหินอ่อนนะครับ สวยครับสไตล์โมเดิร์น
อ่า
สวยๆเลย
ก็
นะครับก็ห้องโถงกว้างนะห้องตรงนี้ใช้ตั้งโต๊ะทานข้าวได้อะไรได้
เรา ใช่
ใช่ไหมพี่โอ นะครับ เดี๋ยวเราให้ดูในห้องน้ำอันนี้เป็นห้องน้ำชั้นที่1นะไปน้องเบนพาเดินเข้าไปดูเลย
อ่า
นะครับโอ้ห้องน้ำกว้างขวางครับสำหรับชั้นที่1นะครับมีการแยกโซนเปียกแห้งไว้ให้เรียบร้อยนะครับ
ก็ บ้าน ครับผม ก็ชั้นล่างจะประกอบด้วยห้องโถงห้องรับแขกแล้วก็ห้องครัวแล้วก็เป็นห้องน้ำ
ใช่ ครับก็ผนังตัดด้วยเป็น
ครับผม
ขาวดำครับเป็นกระเบื้องสีขาวตัดด้วยสีดำนะครับมีสุขภัณฑ์ติดตั้งไว้เรียบร้อยเป็นคอตโต้นะสุขภัณฑ์มีการแยกโซนเปียกแห้งเรียบร้อยครับ คืออุปกรณ์พื้นฐานที่ต้องมีคือมีเลยอ่ะคือครบหมดอ่ะ อ่างล้างหน้าติดตั้งให้เรียบร้อยเนี่ย ใหม่ๆนะกระจกยังไม่ได้แกะเลย นะครับบานใหญ่ นะครับ มาแล้วครับ
ครับ
detail บ้านค่อนข้างเยอะเดี๋ยวเราจะพาไปค่อนข้างรวดเร็วสักนิดนึงนะครับแล้วก็พ้นจากตรงนี้มาที่จริงตรงนี้สามารถตั้งโต๊ะทานข้าวได้เลยนะครับ
อ่า ครับผม
นี่โต๊ะขนาดใหญ่ได้เลยนะ6ที่นั่ง8ที่นั่ง10ที่นั่งเนี่ยสบาย นะครับหรือว่าใครจะทำตรงนี้ไว้เป็นมุมรับแขกเพิ่มเติมอีกนิดนึงก็ได้เพราะตรงนี้มันจะมีประตู ใช่ไหมพี่โอมีหน้าต่างนะ
ครับผม
คอนเน็กหลังบ้านได้
เปิดมาปุ๊บลมพัด
เนี่ยที่จริงเนี่ยลมเข้าเลยเนี่ยครับให้น้องเบนมาพาให้ดูเนี่ยพอเปิดประตูบานเนี้ยเปิดหน้าต่างบานเนี้ยโอ้โหลมแบบ ลมเข้าเลยนะเนี่ย ได้ยินเสียงลมไหมในนั้นนะ ก็เพื่อนบ้านมีเรียบร้อยนะครับ
ครับผม
ก็จะเป็นการหันหลังบ้านชนกันดีกว่าก็เข้ากันดูคนละซอยนะ
อ่า นี่ถือว่าพื้นที่นี่
ครบนะ
เหลือเยอะนะ
ด้านหลังบ้านก็เหลือกว้างขวางมากๆเลย นะครับแล้วก็ฝั่งด้านซ้ายมือที่ยอกำลังจะพาเดินไปเนี่ยก็จะเป็น
ก็ บ้านหลังนี้นะครับ มี3ห้องนอนครับ3ห้องน้ำ
ประตู ครับก็จะเป็นประตูที่ connect ออกกับตัวโรงจอดรถ
ครับผม
นะครับเนี่ยสามารถ connect ออกไปโรงจอดรถได้เพื่อ ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้ถ้าเกิดเราเข้ามาจากโรงจอดรถเราไม่อยากไปอ้อมเข้าหน้าบ้านเราสามารถเข้าตรงผ่านตรงห้องรับแขกห้องครัวห้องทานข้าวนี้ได้เลย นะ
ครับผม อยู่แถวท่าเสานะครับจาก TikTok ครับเพื่อน TikTok
ครับผม
อยู่ที่ท่าเสา
ครับ
ซอยครัวไม่แห้งครับผมอยู่ที่อุตรดิตถ์นะครับ
ใช่ครับ มาเลยครับเดี๋ยวผมพาไปดูชั้นที่2กันต่อ
ครับผม ครับผม
นะเราต้องเดินย้อนมาที่นี่เป็นแบบขึ้นด้านข้าง
มันข้างอ๋อ
ขึ้นด้านข้าง เพราะอะไรเพราะการขึ้นด้านข้างมีข้อดีตรงที่มันจะเหลือสเปซด้านตรงกลางค่อนข้างเยอะ
ครับผม
นะครับเราไม่ต้องไปแบ่งที่เป็นบันไดเป็นอะไรเงี้ยมันจะทำเนี่ยอย่างที่บอกว่าก็จะได้เป็น2ห้องโถงเข้ามานะครับเพราะเราเอาบันไดขึ้นด้านข้างไว้นะครับ
อ่า ครับ ครับผม
ก็บันไดตัวราวบันไดเป็นไม้นะครับไม้จริงนะแล้วก็ลูกบันไดเป็นไม้นะครับ
อ่า ครับผม
ก็เป็นให้สีขาวตัดสีน้ำตาลนะ สีสวยกว้างขวางครับ กว้างเลยครับราวบันไดนี่เป็นไม้นะฮะแล้วก็ลูกบันไดเป็นไม้สวยครับ นี่เลยแล้วก็พื้นชั้น2นะครับเป็นกระเบื้องยางเนาะ
อ๋อเป็นกระเบื้องยาง
ใช่ลายไม้สักครับ
ซึ่งให้ความกลมกลืนเนาะนี่
ใช่เปลี่ยน feel เปลี่ยนอารมณ์นี่เลยชั้น 2ก็คือชั้น1เป็นแกรนิโต้ชั้น2เนี่ยการที่เรามาเดินบนกระเบื้องยางหรืออะไรเนี่ยมันก็จะได้
ใช่ จ้ะ
feel เป็นอีกอันนึงนะครับอ่ะเราดูห้องนอนเดินขึ้นมาเจอกับโซนชั้น2ก็มีเป็นเท่าไหร่3ห้องนอน
สามสองห้องน้ำครับผม
ของ2ห้องน้ำแสดงว่าในห้องเนี่ยจะมีห้องน้ำด้วยใช่ไหม
ครับผมเป็นห้องน้ำใช้คู่กันกับห้องน้ำ
ใช่เป็น connect
อันนี้เป็นห้อง
ใช่ไหม
master bedroom ครับผม
ครับ มาแล้ว ครับด้านไหนก็
ก็จะเป็นห้องนอนใหญ่
ถูกต้องโอ้สวยงามครับ
ครับผม
เราพาชม ในห้อง Master Bedroom ครับ Master Bedroom อยู่ด้านหน้าบ้านนะ
ครับผม
เดินขึ้นมาตรงบันไดซ้ายมือห้องแรกเป็น Master Bedroom นะครับผนังสีขาวตัดด้วย กับพื้นลายไม้สักนะครับเดี๋ยวน้องเบนพาดูในห้องน้ำนิดนึง
ครับผม
นะครับเดี๋ยวให้น้องเบนพาเดินดูในห้องน้ำ
อ่า
อันนี้จะเป็นห้องน้ำในส่วนตัวของ Master Bedroom นะครับ มาแล้ว ก็เหมือนกัน กระเบื้องสีขาวตัดด้วยสีดำนะครับมีแต่พิเศษก็คือห้องนี้จะมีอ่างอาบน้ำนะครับ มีสุขภัณฑ์ติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยนะครับมีการเดินสายไฟสำหรับเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้แล้วด้วยนะมา น้องเบนมาเลยวันนี้ตากล้องเราเป็นน้องเบนนะครับ
ครับผม
นี่วันนี้ก็มาพบกับบริษัท AM assets ครับวันนี้พามาชมบ้านเดี่ยวสไตล์โมเดิร์นสีสวยครับเป็น3ห้องนอน
สองห้องน้ำไอ้สามห้องน้ำครับผม
3 ห้องน้ำนะครับกับเนื้อที่ 89.4 ตารางวานะพี่โอนะ
ครับผมพื้นที่ใช้สอยกว่า210ตารางเมตร
ครับ 210 ตารางเมตรอันนี้ก็จะเป็นห้องนอน นะครับนี่ มาเลย เหมือนกัน นะครับ มีห้องน้ำในตัวนะ นี่แต่ห้องนี้มันจะมีความพิเศษก็คือ สามารถห้องน้ำเนี่ยเป็น connect
อ่าครับผม
ห้องน้ำเป็น connect
อ่า
ใช่วางเตียง5 ฟุต 6 ฟุตได้เลยนะครับ เป็น king size ได้นะครับ
ครับผม
นี่เดี๋ยวเราพาเดินดูเข้าไปเลย
อ่า
มา มันจะเป็นห้องน้ำแบบ connect กันกับอีกห้องหนึ่งอันนี้เราอยู่ในห้องนอนที่2นะฮะ
ครับผม
แต่ว่าก็คือข้อดีของห้องน้ำในตัวนี้ดีไงพี่โอ
ครับผมก็
ตอนนอนอยู่อะนะ
ใช่มันเข้าออกสะดวกครับผ่ม
ใช ไม่ต้องเดินลงไปออกจากห้องอะเป็น connect กันมาน้องเม็ดมาเลย นี่เราพา connect ออกจากอีกห้องนึงอันนี้เป็นห้องนอนที่3เป็นห้องนอนที่3นี่เลย ครับ เหมือนกันครับ พื้นลายไม้สักนะครับแล้วก็ฝ้าเป็นแบบฉาบเรียบระบบชอบระบบไฟที่เนี่ยระบบไฟเป็น
อืม
LED ทั้งหลัง L ข้อดีของ LED เลย1ประหยัดไฟและ2 ไม่ร้อน
ครับผม อ่า
ไม่ได้เกิดความร้อนครับ LED ครับเดี๋ยวนี้ก็บ้านสมัยใหม่ก็จะเป็น LED กันแทบไปทั้งหมดละเพราะเรื่องการประหยัดพลังงานนี่สิ่งสำคัญนะพี่โอค่าไฟเดือนหนึ่งนี่เยอะนะ
ใช่ครับผม โอ้โห เดือนที่แล้วถามการไฟฟ้าบอกเอ้ยพี่ ทำไมไฟฟ้ามันถูกจังวะกันนะ
ครับ
เจ้าที่การไฟฟ้าบอกโอ้ไม่ต้องตกใจหรอก
ปล่อยให้ดีใจเล่น
ให้ดีใจเล่นไปหนึ่งเดือนโอ้โหเดือนนี้มาเปิดโอ้โห
ฉะนั้นอย่างที่ผมบอกเรื่องอุปกรณ์ไฟฟ้าเรื่องสายไฟเรื่อง อุปกรณ์ไฟส่องสว่างต่างๆเนี่ยใครว่าไม่สำคัญสำคัญนะครับเพราะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้กันระยะยาวนะถ้ามันประหยัดตั้งแต่ต้นคือมันจบละนะครับและที่สำคัญก็ที่นี่ก็จะมีเป็น
ครับผม
โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นประตูหน้าต่างเป็นอลูมิเนียมนะแต่ก็จะมีข้อพิเศษก็คือนี่เขามีเป็นมุ้งลวดในตัวพี่โอ
อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ มาเดี๋ยวเราพาไปดูไฮไลท์ของหลังนี้ผมชอบหลังนี้ตรงนี้เลย
ตรงนี้
นี่
นี่เป็นด่านฟ้า
ใช่เป็นระเบียงดีกว่า
เป็นระเบียง
เป็นระเบียงดีกว่าเพราะถ้าด่านฟ้ามันต้องอยู่เหนือหลังคาแต่อันนี้คือมันเป็นตรงหน้าห้องเป็นระเบียงครับ
อ่า
ระเบียงด้านนอกนะครับ นี่เลยกว้างขวางนะครับถ้าท่านใดชอบแบบ
ครับผม
มาอยู่แล้วแบบ มานั่งพักผ่อนมานั่งชิลๆนะ ตอนเย็นตอนเลิกงานหรือว่าตอนอะไรเนี่ยตอนคืนตรงนี้น่าจะสวยมากๆเลยพี่โอพอลมเข้านะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นราวระเบียงนะครับตรงนี้เป็นสแตนเลสนี้เป็นกระจกนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ไม่อึดอัดพอใส่กระจกแล้วมันดูแบบดูบ้านมันดู modern แบบจัดๆเลย
ครับผม
ก็กระเบื้องด้านนอกก็เป็นแบบกันลื่นนะครับเป็นลายหินอ่อนสีฟ้า
ก็ การเลื่อนใช่
นะครับสวยๆเลยมานี่
ก็ไฟ
ถูกต้อง
ก็ติดรอบรอบบ้านเลยนะเนี่ย
ถูกต้องนี่อย่างพวก ตัว ชายน้ำตัวเชิงชายนี่ก็ใส่ตัดด้วยสีน้ำตาลนะครับ
ครับผม
ขาวเทาน้ำตาลฟ้านี่เลย โมเดิร์น ตัดด้วยใครชอบบ้านที่แบบโมเดิร์นแบบสวยๆหลังนี้ตอบโจทย์นะเพราะได้เป็นบ้าน2ชั้นพื้นที่ใช้สอยประมาณ210ตารางเมตรเลย
ครับ ใช่ใช่ใช่โอ้โห
โอ้ถ้าอยู่กันนี่ครอบครัวใหญ่นี่สบายนะ
ใหญ่เลยละถือว่าใหญ่
และที่สำคัญมีเพื่อนบ้านครบหมดแล้วนะครับ
ครบแล้วนี่ไม่ต้องห่วง
ใช่ อย่างที่ผมบอกอ่ะเมื่อต้นคลิปเผื่อใครเพิ่งเข้ามาสมัยก่อนอ่ะตอนที่เราสองคนพี่น้องอ่ะขายกันตอนแรกอ่ะ
ครับ
หนองคำฮ้อยเนี่ยไม่มีหมู่บ้านจัดสรรนะครับ
ครับ
แต่ตอนเนี้ย ไม่ต้องนับโครงการแล้วเยอะมาก <laughs> ไม่มีที่ว่างแล้วแทบไม่มีที่ว่างแล้วทั้งโครงการเล็กโครงการใหญ่
ใช่ครับผม
ขึ้นมากันทั้งหมดผมต้องบอกว่า คุณซื้อวันนี้ วันนี้ก็ถูกแล้ว
ครับ
อนาคต มันหาไม่ได้นะพี่มันยิ่งจะต้องออกไปไกลเมืองขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมพี่
ใช่ครับนี่
มาไปเดี๋ยวเราพาไปเดินดูรอบๆบ้านอีกรอบแล้วก็เดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันด้านหน้าเดี๋ยวให้ดูด้านนอกกันอีกสักหนึ่งรอบนะ
ครับผม
มาเลย อันนี้อยู่เราตอนนี้เราอยู่บริเวณชั้น2นะครับก็จะประกอบด้วย3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับ
ครับผม อ่า
สำหรับบ้านหลังนี้สวยครับ นี่แล้วบันไดให้ไว้กว้างนะพี่ลูกบันไดกว้างมากเลยเดินแบบเหลือๆไม่ต้องจิกเท้าเดินแบบเต็มเท้าสบายๆนะครับก็มีแนวกันลื่น
อ่า แข็งแรงแน่นหนา
เรียบร้อยนะครับ ใส่ใจรายละเอียดนะครับเจ้าของออกแบบไว้สวยงาม
ครับผม
นะครับมาเดี๋ยวเราพาเดินดูรอบบ้านกันอีกสักหนึ่งรอบแล้วเราจบกันคลิปด้านหน้าเลย มา ตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปจากด้านขวามือก่อนแล้วกันพี่
ก็มือใหม่นะครับสวัสดีชาว TikTok เดี๋ยวต้องปรับปรุงเรื่อง <laughs> การไลฟ์นิดนึงก็
แป๊บหนึ่งเดี๋ยว
ไม่เคยเนาะ
ผมหาอุปกรณ์ให้เดี๋ยวผมหาอุปกรณ์ให้นะครับ
ใช่เพราะว่า ยัง
ก็
เพิ่งลองครับอันนี้เป็นการทดลองนะครับอย่า
ใช่ครับ สวัสดี สำหรับสมาชิกดาว
ครับผม
เป็นสำหรับแพลตฟอร์ม TikTok แล้วกันนะครับก็ขอบคุณ
ก็พาให้ดูบรรยากาศเนาะ
ใช่ขอบคุณที่มากดติดตามเรามาเช่ามาชมอะไรต้องการบ้านสวยๆก็เข้ามาเดี๋ยวเราจะพัฒนาให้มันดีขึ้นนี่ดีกว่า
ครับผม ครับผม
เดี๋ยวผมกำลังหาอุปกรณ์ให้พี่โยอยู่ขอเวลาสักครู่
ครับ มันอาจ
ขอเวลาอีกไม่นาน
จะลกลุงลังไปหน่อยตอนนี้
<laughs> เดี๋ยวผมหาอุปกรณ์ให้
ครับผม
นะครับมาน้องเบนเดี๋ยว
อ่ะ
ตรงเราเดินผ่านตรงสวนตรงหน้าบ้านตรงนี้เขาคงเป็นวางผังไว้เป็นสนามหญ้านะพี่โยนะครับแล้วก็จะมีทางการเทปูนรอบบ้านนะครับไปเดี๋ยวเราพาเดินรอบบ้านสักหนึ่งรอบ
ก็ ครับผม อ่า นอกจากเทพื้นปูนรอบบ้านแล้วเขาก็ยังมีพื้นที่ดินนะให้สำหรับปลูกต้นไม้
ถูกต้อง นี่ ตรงนี้ เป็นโซนท่อน้ำทิ้งใช่ไหมพี่โอ
ครับผมเป็นระบบรางน้ำครับเป็นระบบ
ใช่ครับ
รางน้ำภายในบ้าน
ถูกต้อง
ก็ วางระบบไว้อย่างดี
ตรงด้านหลังบ้านเมื่อกี้เราไม่ได้เปิดมาดูตรงนี้มันสามารถคอนเน็กไปด้านในได้นะ
ครับผม อ่า ครับผมอันนี้นี่
ก็เป็นจะผ่านจากครัวแล้วก็เป็นในส่วนที่เอาไว้ตั้งเครื่องซักผ้าเป็นโซนซักล้างนี่ดีกว่า
ใช่ ครับผม
เพราะคุณซักผ้าตรงนี้แล้วตากตรงด้านหลังบ้านได้เลย
หรือใครจะทำ
ต่อเติมออกมาเป็นครัวไทยก็ได้
ต่อเติมเป็นครัวไทยแล้วก็ขยับ
นะครับ
เครื่องซักผ้าไปก็ได้
ไม่เครื่องซักผ้ามาอยู่ฝั่งนี้ยังได้เลยพี่โอ
ครับผม
นี่เลย
อ๋อพื้นที่
เพราะมีเนี่ยใช่พื้นที่เยอะมาก
ครับผม
นะครับเอ๊ะแล้วท่อแล้วถังน้ำกับปั๊มน้ำนี่ยังไง
เขาก็แถมให้ยังเครื่องทำงานเงื้อๆอยู่เลย
แถมให้นะครับมีติดตั้งแถมไว้ให้เรียบร้อยนะครับเนี่ยครับพื้นที่หลังบ้านเหลือกว้างมากๆเลยถ้าท่านใดซื้อไปอยากจะต่อเติมทำ
ครับผม
ขายของออนไลน์หรือว่าทำเป็นห้องทำงานเพิ่มเติมสามารถต่อเติมได้เลยทำเป็นโกดังไม่เล็กนะครับใหญ่
นะ ครับผม
ของเยอะได้เลยเพราะตรงด้านข้างเนี่ย มันสามารถเนี่ยมันคอนเน็กกับตัว โรงจอดรถเราสามารถทำยื่นเข้ามาคุมเข้ามาแล้วก็ถอยรถเข้ามายังได้เลยครับกว้างครับ
ครับ
นี่คือเราเดินอยู่ด้านข้างบ้านนะ
กว้างมาก อ่า
วันนี้เราพามาชมครับบ้านเดี่ยวสวยๆครับสไตล์โมเดิร์นครับอยู่พิกัดอยู่บ้านหนองคำฮ้อยนะซอย PN House ซอยครัวแม่แห้งซอยไร่ลุงลังตามทางนี้ก็เป็นหมู่บ้านจัดสรรนะหลายๆโครงการ
ครับผม อ่า ครับผม ก็พาเพื่อนชาว TikTok มาดูบ้านอุตรดิตถ์เนาะ
ใช่ครับ
<laughs> เพราะว่าเพื่อนเราเยอะ
<laughs>
<laughs> แต่เอ๊ะบ้านอุตรดิตถ์เป็นยังไงบ้างเนี่ยครับผม
เจริญนะครับ
ครับผม
มาแล้วครับมาพี่โอผมขอรายละเอียดสักหนึ่งรอบครับพี่
ครับก็รายละเอียดของบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านทรงโมเดิร์น2ชั้นนะครับ
ครับ
ปลูกบนเนื้อที่ 89.4 ตารางวานะครับ 3ห้องนอน3ห้องน้ำพื้นที่ใช้สอยกว่า
ครับ ครับพี่
210 ตารางเมตรนะครับ
ครับ
ตั้งอยู่ที่ตำบลท่าเสา
ครับชุมชนบ้านหนองคำฮ้อย
ครับผม ครับผม
นะครับก็จากราชภัฏอุตรดิตถ์ก็ประมาณ1 กิโลครึ่ง ครับผมก็สำหรับหลังนี้กับราคาเพียงเท่าไหร่พี่โอ
กับสำหรับบ้านเดี่ยวหลังนี้2ชั้นครับกับราคาเพียงแค่3,200,000 บาท
3,200,000 นะครับคุณได้210ตารางเมตรนะ
ครับผม อ่า
ครับแล้วก็ได้ที่ดินเกือบ1งาน
ครับ
แล้วสภาพบ้านเนี่ยบ้านมือสองก็จริงแต่ ไม่ได้มีคนเข้ามาอยู่นะครับหลังนี้
ครับผม
มือหนึ่งนะครับข้างในเนี่ยเหมือนมือหนึ่งนะ
อ่า อ่า
เนี่ยข้างนอกอาจจะมีเล็กๆน้อยๆที่แบบตามกาลเวลานะมีเรื่องสีเรื่องอะไรเราเก็บได้เล็กๆน้อยๆไม่ได้มีปัญหาอะไรให้ดูตัวโครงสร้างบ้านหลัก
ครับผม อ่า
บ้านโมเดิร์นสวยๆแบบนี้นะครับใครไม่อยากพลาดโอกาสครับกับหลังนี้ครับกับราคาเพียงแค่3,200,000
ครับผม
บาทราคานี้พร้อม
ผมโอนนะครับ
โอนด้วยนะครับมีของแถมอะไรเพิ่มเติมไหมพี่โอสำหรับหลังนี้มีเงื่อนไขอะไรเพิ่มเติมไหม
ครับผม ก็ หลังนี้ก็จะมีชุดปั๊มน้ำ
ชุดปั๊มน้ำแถมให้นะแต่ก็
ชุดปั๊มน้ำแถมให้
กับสำหรับบ้าน2ชั้นราคานี้คุ้มมากๆนะครับ
คุ้มนะสำหรับชั่วโมงนี้ณเวลานี้
ถูกต้องเลยครับ
ครับผม
ก็อย่างที่ผมบอกช่วงนี้ใครที่กำลังเล็งอยากมีบ้านมีอะไรไว้นะครับเป็นโอกาสที่ดีสำหรับคุณผู้ซื้อ
ครับ
นะครับคุณได้ของดีราคาถูกไปครอบครอง
อ่า
ถ้าใครพร้อมไม่อยากให้พลาดโอกาสนะช่วงนี้เข้ามาติดต่อที่
ครับผม
AM assets ครับ
ครับ
กับเบอร์โทร 089-215-0222 นะครับแล้วก็เบอร์สำนักงานครับ
215 022
055-441-456 ครับแล้วก็อยากจะฝากอีกเรื่องนึงก็คือจะ
ครับ
ท่านใดสำหรับอยากจะขายบ้านขายที่ดินขายอะไรเข้ามาที่สำนักงานได้เลยตอนนี้
ครับผม
รับสมัครจำนวนมากนะทั้งซื้อทั้งขายมาเถอะลูกค้าไม่เคยขัดจัดให้ตลอด
อ่า ครับ
นะครับแล้วก็ย้ำเหมือนเดิมครับ ไม่สะดวกซื้อเงินสดไม่เป็นไรเรามีบริการดูแลเรื่องสินเชื่อให้ฟรี
ครับผม
แล้วก็ที่สำคัญมากกว่านั้น ราคาโดยตรงจากเจ้าของทุกหลังทุกแปลง
ครับผม
นะมัวแต่เล็งไม่ได้บ้านสวยๆไปอยู่นะ
ครับผม
มา โอเคมาวันนี้ผมว่า ถึงเวลาสมควรแล้วพี่โย
ครับผม
กับคำคมที่ <laughs> เขารอพี่โยอยู่
อ่า <laughs>
คลิปที่แล้วมีแฟนๆแซวมาบอกว่าที่เราไปไลฟ์สดที่บ้านฝรั่ง
พอดีมัน
ที่นั้น
ฉุกละหุก
ฉุกละหุกพี่โยเลยบอกว่าเอ๊ะมันร้อนหรือว่ามันนานแล้วหิวข้าวเลยไม่ได้
ครับผม ตาลาย
คำคม FC ก็เลยทักมาบอกว่าเอ๊ะพ่อใหญ่โยคำคมพ่อใหญ่โย ที่ดึงเกมนี่ไม่ใช่อะไรให้พี่โยคิดอยู่นะเนี่ย
<laughs> ครับผม
ครับมาพร้อมเอาเลยสักหนึ่งคำคมนะ
นะ ลมไนโตรเจน ใช้เติมรถ ลมปากใช้เติมหัวใจ ครับผม
ขมคอกันเชียว <laughs> โอเคครับก็
<laughs>
ไงฝากกับแพลตฟอร์มเราใหม่ด้วยของ
ครับผม
TikTok นะเดี๋ยวเราจะพัฒนาให้มากขึ้นนะครับ
อ่า ก็ ครับผม
ก็ขอบคุณทุกการติดตามครับขอบคุณเพื่อนในYouTube ใน
อ่า
Facebook แล้วก็ทุกช่องทางการติดตามของทาง AM assets ครับ
ครับผม
มีอะไรก็ติชมแล้วเราเดี๋ยวพัฒนาเพิ่มขึ้นไปให้
ครับ
ก็ที่สำคัญก็ ฝากหลังนี้ไว้ด้วยนะครับ
ครับผม
3,200,000 บาทเท่านั้นเองนะครับบ้านสวยมากๆเลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับมาน้องเบนซ์ให้ท่านผู้ชมดูอีกสักหนึ่งรอบนะโอ้โหสวยๆฮะ